I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบม Channel นะคะ ทุกคนค่ะเนาะมื้อนี้แม่ย่านะคะ ทุกคนแม่ย่าเพิ่นเอาเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งมาให้แม่ย่าบอกว่า FC แม่ย่าส่งมาให้นะคะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ตัวหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อแขนยาวนะคะเอาออกจากถุงแล้วนะคะ ใส่ลองเบิ่งแล้ว แต่ว่าอยากจะมาอัดคลิปให้FC ของแม่ย่าได้เบิ่งว่าใส่แล้วมันจะเป็นแบบใดนะคะเนาะกะสิใส่ให้เบิ่งเลยนะคะ ทุกคนเฮ็ดผมสวยเฮ็ดผมเอาเองพร้อมเฮ็ดผมสวยๆมาใส่เสื้อสวยๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ทุกคนค่ะเสื้อตัวนี้กะเป็นเสื้อแขนยาวของ FC ของแม่ย่านะคะ ทุกคนที่เพิ่นส่งมาให้แม่ย่าแล้วแม่ย่ากะเอาแบ่งมาให้นำตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะเป็นเสื้อแขนยาว มาจ้ามาใส่เลยค่ะ ทุกคนค่ะมันสิออกมาหน้าตาแบบใดใส่แล้วมันสิสวยบ่นะคะ ทุกคนค่ะเนาะมันสิงามบ่นะคะ อันนี้มันใส่ทางใดก็ได้เด้เนาะมันใส่ทางใดก็ได้เด้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใส่ดูใส่ทางนี้ ใส่ทางนี้ก็ได้เนาะค่ะหรือจะใส่ อ่ะมาใส่เลยค่ะทุกคนค่ะมาดูเลยนะคะ เป็นเสื้อแขนยาวผ้าดีๆค่ะ เป็นผ้าไหมพรมนะคะ ทุกคนเป็นผ้าไหมพรมใส่ไปเลย <laughs> ใส่ไปเลยนะคะ ผมสวยๆของเรามาอวดผมสวยๆเฮ็ดเอาเองพร้อมนะคะ ทุกคนค่ะอุ๊ยสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะทุกคนงามอีหลีค่ะพี่น้องค่ะงามอีหลีค่ะ นี่เลยเดี๋ยว ใส่อยู่ใส่แล้วเหมือนอยู่เหมือนหน้าหนาวเลยค่ะทุกคนเอาขึ้นก็ได้นะคะทุกคนอุ้ยสวยมากๆเลยสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะอู้ใส่ดีดีพี่น้องค่ะผ้าเนื้อนุ่มผ้าเนื้อนุ่มนะคะเนาะนี่เลย <laughs> สวยมากเลยกำลังอัดคลิป
เอาแบม
<laughs> ยังกำลังอัด
อัดโลดเอา
นี่จ้าแบมอัดคลิปแม่ย่าเอาเสื้อจาก FC มาให้ค่ะนี่เลยค่ะทุกคนแม่ย่าเอามาให้อีกแล้วเอากางเกงมาให้อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ
กางเกงรุ่นหน้าร้อน
จ้า <laughs> มีกางเกงมาให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะก็สิเป็นกางเกงใส่แบบอากาศร้อนใส่สบายๆนะคะทุกคนแม่เพิ่งเอามาให้เมื่อกี้นะคะเดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนได้เบิ่งเลยนะคะทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นแบบใดใส่คู่กับเสื้อแขนยาวที่ FC เพิ่นเอามาให้นะคะนะคะทุกคนใส่เสร็จแล้วนะคะกางเกงเป็นแบบใดมาดูกันจ้านี่เลยค่ะมีใส่สบายอีหลีนะคะทุกคนค่ะใส่สบายมากเลยโอ้ใส่สบายค่ะอากาศร้อนนะคะทุกคนค่ะใส่แบบนี้นี่เลย <laughs> ตัวกะจิสูงเนี่ยจากน้อยนะคะทุกคนค่ะอุ้ยใส่สบายมากเลยชุบสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ของแม่ยานะคะทุกคนค่ะที่ส่งเสื้อมาให้แล้วแม่ยากะแบ่งมาให้ตัวหนึงนะคะเป็นสีนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วกะน้องแบมกะไปเฮ็ดผมเฮ็ดเอาเองนะคะเฮ็ดผมลองใส่กับเสื้อตัวใหม่เบิ่งนะคะทุกคนผ้าดีค่ะเป็นผ้าไหมพรมนะคะเนาะกะถามว่าใส่อากาศร้อนได้บ่กะใส่ได้นะคะทุกคนแต่เฮากะแบบมันถามว่ามันก็ร้อนบ่มันก็บ่ร้อนปานใดมันก็พอใส่กันแดดกันร้อนได้นะคะมันก็บ่แม่นผ้าหนาเกินไปนะคะทุกคนใส่ได้ปกตินะคะกันแดดกันร้อนก็ใส่ได้กันหนาวก็ใส่ได้นะคะมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ของแม่ย่าหลายๆคนที่เอ็นดูน้องแบมนะคะแล้วก็เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปของน้องแบมเพราะว่าน้องแบมก็ฝึกเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนะคะก็อยากมีรายได้จากการทำคลิปด้วยแล้วก็มีรายได้นอกจากการที่เราเฮ็ดร้านค้าแล้วก็เฮ็ดผมเฮ็ดเสริมสวยรับกระเป๋ารับทำกระเป๋าสานนะคะทุกคนอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะคะทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้น้องแบมขอลาทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย